สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ วันนี้ มีพระสวยๆครับ1องค์ครับ นิยมนะครับแบบนี้ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับช่องทางในการติดต่อครับ Line นะครับมี at sign นำหน้านะครับ TG ตามด้วย63ตัวนะครับนี่เบอร์โทรศัพท์นะครับนี่ติดต่อตามนี้ได้เลยครับนี่เป็น QR code นะครับ capture แล้วก็ add มาได้ครับนี่เป็น WeChat นะครับนี่รับเช่าและให้เช่านะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับและพระเกจิยอดนิยมนะครับ สำหรับวันนี้มาชมนี่ดีกว่าครับ พระสมเด็จ เรียกว่าสมเด็จ หยดเลือด นะครับนี่หรือว่าสมเด็จหน้าบันครับ ปีพระพุทธศักราช 2537 นะครับนี่พระหนึ่งรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อแพรนะครับนี่ ลักษณะพระก็ตามรูปเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่เป็นองค์สมเด็จนะครับเล็กๆจิ๋วๆเป็นคะแนนแบบนี้ครับซุ้มนะครับนี่ เป็นซุ้มหน้าบันนะครับ เห็นไหมครับความคมมิติพระนะครับนี่แล้วก็ด้านหลังครับจะมีตะกรุดนะครับแล้วก็เม็ดข้าวสารนี่เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูครับ ใบหน้าติดคมชัดนะครับนี่พญานาคครับนี่โอ้โหหน้าตาติดชัดอย่างครับเขียนคำว่าไตแพ92ครับหรือว่าไตรมาสแพ92ครับนี่ เรามาดู รายละเอียดในเนื้อพระกันดีกว่าครับ นี่เห็นไหมที่ผมบอกเอาไว้ เป็นองค์สมเด็จคะแนนจิ๋วๆแบบนี้เลยครับแล้วก็มีก้านโพครับติดนี่เห็นไหมครับนี่ติด นี่ก้านโพเนี่ยบริเวณกลางจอในข้างเสียนซ้ายเสียนขวานะครับนี่จะเป็นใบโพนะครับ นี่แล้วก็คาบแดงๆนี่คือเป็นหยดเลือดของหลวงพ่อแพรนะครับนี่ คร่าวๆนะครับแบบประมาณนี้นะครับนี่พิมพ์พระนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าหยดเลือดนี่มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะครับชมรายละเอียดในเนื้อพระไปก่อนครับนี่เห็นไหม นี่มีเกศาติดด้วยองค์นี้ แล้วก็เป็นโมเสสนะครับนี่พวก ด้านในนะครับนี่เป็นโมเสสครับจากองค์พระใหญ่นะครับ ที่อยู่ที่วัดนะครับหลุดออกมาก็ นำเก็บมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างนะครับนี่ พวกนี้นะครับ รายละเอียดลึกๆเดี๋ยวผมจะ หาประวัติมาเล่าให้ชมเป็น คลิป เต็มดีกว่าครับอย่างพวกนี้ก็เอาเรียกน้ำย่อยไปก่อนครับนี่เห็นไหมเขียนว่า ไตแพ92ครับ แล้วก็มาดครับหรือว่าไตรมาสแพ92นะครับนี่เห็นไหมมีสายสิญจน์มีเม็ดข้าวสารนะครับอยู่ด้านในตรงนี้นี่ เนี่ยกลางจอนะครับโอ้โหมือก็จะสั่นไปไหน ตะกรุดทองแดงครับนี่ เกศาจีวรติดคมชัดใบหน้านี่ติดคมชัดนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ปลายพญานาคนะครับนี่ พญานาคทั้งสองข้างต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับนี่นะ ก็ หยดเลือดนะครับนี่เลือดเป็นเลือดของหลวงพ่อแพจริงๆนะครับ คือ ตอนคร่าวๆนะครับเหมือนเมื่อก่อน หลวงพ่อเนี่ยจะต้องตรวจ เจาะเลือดใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ทางคุณหมอหรือว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทางชื่ออะไรยังไม่ได้สืบประวัติแน่ชัดแต่ความเป็นมาก็คือว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเก็บเลือดเอาไว้แล้วก็มีการปรึกษากับลูกศิษย์นะครับลูกหานะครับว่าจะเอาเลือดหลวงพ่อไปทำอะไรนะครับก็ได้มีการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็หยดเลือดที่ ต่างๆแล้ว ได้เก็บเอาไว้ครับก็เอามานำมาหยดไว้ในองค์พระ รุ่นนี้ครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหยดเลือดครับนี่เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับผมจะ เอา ประวัติ ความเป็นมาครับเรียบเรียงเรื่องราวครับแล้วก็ ว่าเป็นมายังไงแบบฉบับเต็มของรุ่นนี้ครับกดติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยวมีแน่สัญญาว่าเดี๋ยว จะเอามาเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้ครับ ใครมีพระรุ่นนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ